สถานที่เที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือนะคะ ทุกคนค่ะน้ำรูหรือว่าหนองเบี้ยนั่นเองค่ะ วันนี้จียอนไม่ได้พกไมค์มานะทุกคนค่ะนะคะ ก็เลยต้องถือวิดีโอถ่ายคลิปเองนะทุกคนค่ะนะคะ <laughs> ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยทุกคนเพราะทุกคน จะมีไมค์เนาะมันจะได้ไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าเสียงมันจะได้ดังนะทุกคนค่ะนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่นะทุกคนค่ะที่เที่ยวนะคะ น้ำรูนะทุกคนค่ะ หรือว่าหนองเบี้ยนั่นเองค่ะ ทุกคนเขาจะเรียกกันว่าน้ำรูหนองเบี้ยนะทุกคนค่ะนี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่โตมากๆเลย นะคะ เด็กๆวัยรุ่นก็จะมาเล่นน้ำกันนะทุกคนค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ทุกคนเหมือนที่จันถ่ายเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่นะคะ ช่วงนี้คือ มัน ช่วงนี้คนเที่ยวเขาจะไม่ค่อยมีเยอะแล้วค่ะ ช่วงก่อนๆที่ร้อนมากๆร้อนจะจัดอ่ะคนก็จะเที่ยวเยอะมากๆเลยนะ คนจะแน่นมากเยอะกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้คือซาไปแล้วนะทุกคนค่ะ เพื่อนๆเขาก็อาจจะไปทำงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็มีแต่ที่แบบว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง แล้วก็ยังไม่ได้ทำงานนะเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้ทำงานทำการกัน <laughs> ก็เลยมาเที่ยวได้นะทุกคน ไปทางนู้นนะทุกคนค่ะนี่ร้านอาหารนะทุกคนค่ะนี่คือทางเข้านะทุกคน เจอถ่ายออกมานะ กว้างอยู่นะทุกคนแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะ ดูต้นไม้ดูต้นไม้ก่อนดูต้นไม้ก่อน นะคะ ดูต้นไม้ก่อนทุกคนนะคะ นี่ เสียงเพลงอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ <laughs> เสียงอาจจะดังนิดนึงค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ อยู่ที่ตำบลศรีดงเย็นนะคะ น้ำรูตะเคียนนะทุกคนค่ะนะคะ เมื่อกี้จอนลืมถ่ายตรงป้ายเนาะ นี่ทุกคนเพื่อนๆเขาก็จะมาดื่มนะคะ มารับความ ร่มรื่นเย็นสบายค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ น้ำรูตะเคียนค่ะทุกคน ซึ่งต้นตะเคียนอยู่ทางนู้นนะทุกคนค่ะนะคะเนาะแล้วก็ต้นไม้ก็ใหญ่มากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะคะทุกคน คือมันเย็นนะทุกคนค่ะ น้ำเนี่ยยิ่งเย็นเลยนะ เราจะบอกว่าน้ำเย็นมาก ไปไหนละหมอเอกไปไหนแล้ว อ๋อนู่นนะคะหมอเอกอยู่ตรงนู้น นี่ทุกคน เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันคลายร้อนนะคะหมอเอกอยู่นู่นนะทุกคนค่ะ <laughs> มีเด็กน้อยด้วย อ่ะไปค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะแวะมาคลายร้อนนะทุกคนค่ะนะคะก็เชิญเลยนะทุกคนค่ะที่น้ำรูนะคะหนองเบี้ยนี่เองค่ะทุกคนนะคะน้ำรูตะเคียนนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะไปดูพี่เจกับพี่เจม หนาวยัง หนาวแล้วเหรอ อันนี้คือผลจากการที่เล่นน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันเย็นมากๆทุกคนนะคะ เซเว่นก็จะหนาวเกิดอาการแบบสั่นงึกๆแล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้นะ <laughs> หนาวไหมลูก หนูหนาวไหม หนาวไหม หนาวนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อ นู่นนะคะหมอเอกอยู่ตรงนู้น นี่ นะคะ มาเที่ยวได้เลยนะทุกคนนะช่วงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะทุกคนค่ะนะคะ คนก็จะซาซาไปแล้วค่ะ